วันที่สามกันยายนที่ผ่านมา บริษัทห้าทิพย์จำกัดมหาชน ส่งมอบเงินจำนวนสองล้านบาท จากเงินรายได้ทั้งหมด โดยไม่หักค่าใช้จ่ายในงานวิ่งห้าทิพย์ฟันรัน สองพันยี่สิบ อย่างเป็นทางการ เพื่อสมทบทุน ซื้อเครื่องสแกนมะเร็งลำไส้ใหญ่มอบให้กับศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลหาดใหญ่เนสกาแฟเบรนแอนด์บรูหอมได้แรงออกร้อยได้ใจ ผสมกาแฟซ่องไส้พันธุ์โรบัสต้าและอาราบิก้าแคมหนุ่มลงตัวลงตัวไปลองกันเลย เวสโกเวสโก เวสโกปุ๋ยเกรดที่เกษตรกรเลือกใช้ละลายน้ำได้ดีเยี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ชีดผลทางใบใช้ในระบบน้ำหยดแล้วก็ไฮโดรโปนิกปุ๋ยเกรดเวสโกมีธาตุอาหารหลักครบผสมธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจากประเทศอังกฤษและแม่ปุ๋ยทุกตัวจากประเทศอิสราเอลสำหรับไม้ผลทุกชนิดเงาะมังคุดลองกองทุเรียนผลผลิตใหญ่รสหวานเพิ่มน้ำหนักพืชผักผลผลิตก็ได้คุณภาพเวสโกเวสโกบริษัทเวสโกเคมีประเทศไทยจัดจำหน่ายหาซื้อได้ตามร้านค้าเกษตรทั่วไป
คุณเธอนะ หน้าที่ที่ทำนั้น
ถูกต้องแล้วครับอสมเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของชุมชนใครก็ตามที่ได้เป็นอสมถือว่าเป็นผู้ที่ได้ช่วยเหลืองานด้านสาธารณสุขเป็นอย่างมากถ้าคิดถึงเงินที่อสมได้รับแต่ละเดือนกับการทำงานที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยถือว่ามีค่าเพียงเล็กน้อยถ้าแลกกับความเสียสละของอสมแต่ตอนนี้ครับมีค่าตอบแทนให้กับทายาทของอสมที่เสียชีวิตถ้าอสมได้สมัครเป็นสมาชิกทายาทจะได้รับไม่ต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทและในสถานการณ์โควิดถ้าเกิดอสมเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิตในขณะที่ปฏิบัติงานจะได้รับเงินเยียวยาจากหลายหน่วยงานทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นกำลังใจตอบแทนแล้วก็ขอบคุณอสมที่เป็นทัพแรกทัพหน้าเพื่อพวกเราทุกคน
ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร โดยนายแพทย์จิรชาติเรื่องวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร
น้ำจิต น้ำใจ เสียสละ มากมายเพื่อชุมชน ขอบคุณอสม เพื่อทุกคน ขอบคุณอสม
Newnoi.